ให้เราหักตัวนี้เข้ามาครับ เข้ามาชิดหากันเนี่ยครับ เสร็จแล้วตัวนี้ครับ ให้เราหักงอลงครับ งอให้ลงมากที่สุดนะครับเวลาเราเกาะแบบนี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ หักลงอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราดันตัวนี้ขึ้นครับ กดตัวนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้เราดันขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ ยิ่งมากที่สุดก็ยิ่งดีนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับจะคล้องอย่างนี้ครับ ส่วนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ครับ เราจะดันขึ้นมาครับ ดันขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับ